เสียจะไปสิงอันดับที่สามกับเฮือนแพ้เมืองฟ้าน้ำเพชรเจริญทรัพย์เจ้า
ใช่ซึ่งด้วยว่าไม่มีกับสายน้ำออกมาแล้
อ้าว ออก มาแล้
เอาละเว้ย
ว
ว
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามาดูเรือคู่นี้ก็บอกว่าสำคัญอีกคู่หนึ่งระหว่างอภิมาร่องน้ำแดงใส่กับเรือดีร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงไล่เบียดไล่เสียดไล่ตีขยี้ตีแรงใครชนะเที่ยวนี้ใครชนะเที่ยวนี้ขึ้นไปเจอเจอกันแน่นอนกับเจ้าพ่อคำเอ๋ยคำแดงมาดูสิว่าร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่งแปดดูดีเล็กหน่อยสักเหลือเกินมาดูสิว่าอภิมาจะไล่กอดคอหอมแก้มร้านอาหารตั้งหลักได้ไม่ได้
สู้ห้าเจ็ดมาแล้วไอ้นั่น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 อภิมาเริ่มตีแหงสังหนีออกมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของร้านอาหารตั้งหลักวิไลพรหนึ่งแปดหนึ่งแปดบนเบียดเจ็ดสีจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมามาปังขึ้นมาในนามของไชยบุรีหรือจะเป็นแข่งเวียงจันทร์จะเข้าไปสิงห์เจริญกับบริคำไซ
อ๋อ แต่ว่าพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าขณะนี้นั่งไม่ติดนั่งไม่ติดแม้แต่ประชาชนด้วยแม้แต่ท่านหลวงพ่อก็นั่งไม่ติดเพราะว่าลมมันเย็นแล้วกันขณะนี้เหลื่อมล้ำน้ำน้ำมาเล็กน้อยเต็มกันก็อยู่ในช่องร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงออกตัวแรงแสงแดงตรงมาก่อนเข้าตุ้นสุดท้ายให้เหลื่อมล้ำน้ำมาเล็กน้อยกันนั่นก็คืออภิมาอภิมาดานรครับว่ายังไงอาหารตั้งหลักจะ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 สามารถไล่ขยักไปยี่ทันหรือไม่ทัน
เอาละเว้ยถ้ามาแบบนี้มึงตายแน่ร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปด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 บอกว่าไม่ไหวครับต้องเรือล่องน้ำแดงครับอภิมาอภิมาก็ปลดเกียร์ว่าง ไหลเรือเข้า
ขา
เส้น
เส้นให้
ชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับคู่นี้สนุกขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ
อ๋อแล้วแล้วคู่ต่อสู้ว่าเป็นไผ่แล้วครับเสื้อแดงๆอยู่นี่แหละ
ครับขออนุญาตประกาศผลเที่ยวที่
อภิมา
ยี่สิบสี่ ครับตามตารางการแข่งขันล่องน้ำแดงอภิมา ล่องน้ำน้ำเงินร้านอาหารตั้งหลักหนึ่งแปดหนึ่ง เรือที่เข้าไปชิงชนะเลิศกับเรือเจ้าพ่อคำแดง ได้แก่เรือในล่องน้ำแดง
แดง
อภิมา
ในหัวสองเจ้าพ่อคำแดง ขันเมื่อกี้นี่เสียขึ้นมาเขาบอกว่าเจ้านอนบ่รับเป็นปี